คำพูดที่ห้ามพูดถ้าคุณอยากรวยครับ นั่นคือคำว่ายากและทำไม่ได้ครับ คุณจำไว้นะครับว่าคำพูดเท่ากับคำสาป คุณพูดยังไงเหมือนคุณสาปให้ตัวเองเป็นแบบนั้นนะเพราะคำพูดมันจะโปรแกรมเข้าไปในสมองโปรแกรมไปในจิตใต้สำนึกนะครับ ทดลองดูก็ได้ครับว่า สมมติผมถามว่าคุณไปทันไหมยาก ยอดขายคุณเพิ่มได้ไหมยาก คุณจะรวยได้ไหมยาก คุณฟังแค่สามประโยคคุณรู้สึกไงบ้างโอ้ชีวิตมันดูรันทดเหลือเกินนะครับ มันยากเหลือเกินนะฮะมันดูไร้พลังทันทีถูกไหมขนาดคุณฟังแค่สามประโยคมันจะไร้พลัง หรือ คุณจะเพิ่มยอดขายเป็น2เท่าหรือ5เท่าปีหน้าได้ไหมทำไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณบอกทำไม่ได้ สมอง shutdown ไม่หาวิธีการใช่ไหมถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ได้คุณบอกว่าทำได้ สมองมันถึงจะเปิดแล้วมันก็จะหาวิธีการเข้ามาต่อ ดังนั้นจำไว้นะว่าคำพูดเหมือนกับคำสาปเพราะเวลามีคนถามคุณน่ะคนส่วนใหญ่ชอบทำผิดก็คือว่า ขายดีไหมช่วงนี้ บางคนถ่อมตัวไงกลัวว่าเพื่อนจะหมั่นไส้ขายไม่ดีช่วงนี้หรอกช่วงนี้ขายยากช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้ใครๆก็ขายไม่ดีฉันก็ขายไม่ดีเนี่ยขายลำบากมากเลยขาดทุนไปตั้งนานแล้วเฮ้ยคำพูดคุณมันคือคำสาปนะคุณพูดอย่างนี้ไปมันก็บอกนะว่ากูขายไม่ดีกูขายไม่ดีกูขายไม่ดี บอกมันทุกวันบอกมันจนสมองเชื่อครับสุดท้ายคุณจะขายไม่ดีอย่างที่ปากคุณพูดจริง บอกไปเลยครับ ขายดีไหมขายดีครับ ลูกค้ามาเยอะมาก นี่ขายแทบทำไม่ทันเลยนะ ลูกค้ามาแบบกระหน่ำซื้อบอกไปเลยครับใครหมั่นไส้ช่างมันแต่นี่คือการโปรแกรมสมองของเราว่าเฮ้ยเราขายดีจริง ๆ ครับ ดังนั้นเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วคุณจะขายดีมากขึ้น ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดติดตามใน @banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ